นิทานหลายๆเรื่องที่เด็กๆอยากจะฟังราชสีห์กับหมูเนาะพี่ป๊อก หนูอยากจะฟังเรื่องอะไรคะ ลูกหมูสามตัวแล้วทีนี้ใครอยากจะฟังลูกหมูสามตัว ก็คุณครูก็อยากฟังเหมือนกันนะคะ ครอบครัวหมูซึ่งมีลูกหมูอยู่สามตัว ในที่สุดน้องคนเล็กก็สร้างบ้านเสร็จเร็วกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าเขาสร้างบ้านด้วยยาสามก็สร้างบ้าน เสร็จแล้วทั้งสามหลัง แล้วทีนี้เรามากล่าวถึงสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกอยู่ในป่าทีนี้เขาก็เดินออกมาอย่างหิวโหยโอ้ยวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยหิวมากเลยไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยฉันจะออกไปดูบ้านหมูก่อน
คุณครู
ว่าบ้านหมู
คุณครู
กินได้ไหม
เอาลูกอ่ะ
ก็เดินออกไป เดินออกไปก็ไปเดินไปอ่ะมาเจอบ้านย่าแล้วทีนี้อ่ะทีนี้บ้านหมู เอออันนี้บ้านหมูนี่นะ เราก็จะมาเคาะประตูเจ้าหมาป่าก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
เปิด
ทีนี้หมูก็บอกว่าไม่เปิด ไม่เปิดถ้าเปิดเธอก็กินฉันละสิ แล้วทีนี้เจ้าสุนัขหมาป่าก็บอกว่าถ้าไม่เปิดฉันจะอารมณ์เสียนะ ทีนี้เจ้าหมาป่าก็ ฉันจะเป่าบ้านเธอ ฟู ฟู บ้านย่าก็ล้มลงไม่เป็นท่าเลยแล้วพี่หมูตัวเล็กก็วิ่งไปช่วยด้วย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 พี่สองช่วยด้วยพี่สองช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็มาเคาะบ้านพี่สองก็ก็ก็พี่สองช่วยหนูด้วยพี่สองช่วยหนูด้วย แล้วพี่สองก็ว่าน้องเล็กใช่ไหมใช่ครับใช่ครับเปิดประตูให้หนูหน่อย เปิดประตูให้หนูหน่อยเห็นไหมมีสุนัขจะกัดหนูแล้วนี่เปิดประตูให้หนูหน่อยแล้วทีนี้พี่สองก็เปิดประตูอ้าวเรามาอยู่ด้วยกันได้แหละ แอนมาอยู่ด้วยกันเลย แล้วทีนี้ เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็วิ่งมาเจ้าสุนัขจิ้งจอกหมาป่าตัวใหญ่ๆเห็นไหมมีเขี้ยวด้วยเห็นไหมวิ่งมาเคาะประตู
คุณครูทำไมไม่มีเขี้ยว
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู ไม่เปิดถ้าเปิดเธอก็กินฉันละสิ ไม่เปิดนะถ้าไม่เปิดฉันก็จะอารมณ์เสียนะ
เสีย
เปิดก็อารมณ์เสียอย่างนี้ก็ต้องเป่าลม ฟู ฟู บ้านไม้ก็พังลงมาไม่เป็นที่เลย พังลงมา แล้วทีนี้น้องทั้งสองตัวทั้งน้องสองแล้วก็ อ่าน้องเล็กก็วิ่งไปพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ใหญ่ช่วยด้วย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 จะกินหนู เปิดออกมาเปิดอ่าเดี๋ยวมาดูด้วยกันแม่มามาอยู่ด้วยกันเลยทีนี้ถึงสามตัวแล้วทีนี้ มา อ้าวทีนี้ที่พี่หมาบ้าง วิ่งมาโอ้ยเหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลยหิวก็หิวหิวก็หิวเหนื่อยจังเลยหิวจังเลยแบบนี้ก็มาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู ไม่เปิดถ้าเปิดเธอก็กินพวกฉันละสิถ้าไม่เปิดฉันจะอารมณ์เสียนะ ทีนี้เจ้าหมาป่าก็เป่าลมฟู ฟู ฟู ทำยังไงเป่ายังไงบ้านก็ไม่พังแล้วหมาป่าก็จะหมดลมเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเนาะถึงจะหาทางเข้าไปกินเจ้าหมูสามตัวได้ ก็เดินดูรอบๆบ้านว่ามีอะไรที่จะทางเข้าบ้างมีอะไรเนาะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมีปล่องไฟอยู่ปล่องหนึ่งฉันก็จะเข้าทางปล่องไฟนี่แหละ ก็พอดีก็พอดีพี่ใหญ่กำลังก่อไฟอยู่ใต้ปล่องไฟนะคะ ก็เจ้าเจ้าสุนัขจะไม่รู้เรื่องอะไรว่าเขาก่อไฟไหมก็กระโดดขึ้นทางปล่องไฟตุ้ม ลอยลงมาไฟก็ไหม้หางร้อนเกิดความร้อนมากเลยวิ่งหนีโอ้ยร้อนจังเลยร้อนจังร้อนวิ่งเข้าป่าหายไปเลย หมูสามตัว ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานพวกเราสามัคคีกันไว้ จะไม่มีอะไรมาทำอันตรายของเราได้แล้วก็จะไม่มีใครทำร้ายเราด้วย
วันนี้คุณครูจะพาเอาเศษวัสดุเหลือใช้จากกล่องนมมาทำเป็น หน้ากากสัตว์นะคะใครอยากทำหน้ากากยกมือขึ้นสิ
เทส
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนานาพัฒน์กรสมัคร หนูรับบทเป็นพี่ใหญ่
รับ อ่า
ประตู
เอาพี่พี่
ไม่เปิด ถ้าเปิดเธอก็กินฉันสิ
ถ้าไม่เปิด
พูดดังๆพูดดัง
จะอารมณ์เสีย
แล้วเจ้าหมาป่าก็รีบเป่าลมใส่บ้าน
เอาเป่าลม
ย่าของน้องหมูทันทีเลย
เอาลองคู่คู่ทำให้
เอาลงเอาลง
เอาพี่หมาลงมา
อ่า เสร็จ
อ่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เคาะประตูอ่ะทีนี้เคาะประตู
นี่
ก๊อกก๊อกก๊อก
อะไร
ก๊อกก๊อกก๊อก
น้องเหรอ มาเข้ามาเร็ว
ที่ลูกหมูทั้งสามตัวเข้าไปหลบอยู่ในบ้านหลังของพี่ใหญ่ เจ้าหมาป่าก็มาถึงทันที
ไม่เปิด ถ้าฉันเปิด เธอก็กินฉันสิ
หมาป่าเป่าลมยังไงบ้านของเขาก็ไม่พัง เพราะเขาบ้านของเขาแข็งแรงที่สร้างด้วยอิฐและปูน
คะ ทำให้ตัวเองด้วยนะคะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หมาป่า เฮาเฮา